ครับ สวัสดีครับ ผมช่างอุทัยนะครับ มาส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับรุ่นนี้ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ เป็นงานรุ่นท็อป ครับ ท็อปไม้สักนะครับ นะครับ ตัวนี้งานไม้สักทั้งตัวนะครับ จะค่อนข้างเบานะครับ เบาสบายตัวนี้ รับยางได้ หนึ่งถึงสอง เส้นสบายนะครับ ครับ เป็นระบบไกกล่องมี safe นะครับ งานวิ่งวิ่งครับ อุปกรณ์แถมตามรูปนะครับ อันนี้ลูกค้ามารับเองหน้าร้านนะครับ จะแถมถุงถุงปืนด้วยนะครับ อ่า แต่ถ้าส่งไปจะไม่มีแถมนะครับ พออันนี้ลูกค้าต้องเดินทาง เราจะแถมถุงปืนไปให้นะครับ โอเคครับ สนใจก็ทักแชททักไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรไปครับ ขอบคุณครับ